กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 25 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 24 เดือนพฤศจิกายน พศ 2567 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการนะคะ แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 721 1933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 721 1933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะน้องสุภาจะมาแบ่งปันพี่ๆวันหนึ่ง2รอบนะคะ จะเป็นรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รอบเช้าจะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ ส่วนรอบเย็นจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1จะเป็นหลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆเปิดให้พี่ๆที่ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่2ค่ะ เป็นหลวงพ่อกินรีนะคะ หลวงพ่อกินรีวัดกันตศิลาวาสนะคะ รายการต่อไปรายการที่3ค่ะ เสมาหลวงปู่เผือกนะคะ เสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ ปี 2502 นะคะ เสมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ รายการที่4จะเป็นหลวงปู่สอนะคะ หลวงปู่สอด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะคะ รายการต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่เสานะคะ เปิดให้พี่ๆที่300บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะ รายการที่6จะเป็นหลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ปี2504นะคะ หลวงพ่ออี วัดสัตหีบ รายการต่อไปรายการที่7ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สภาพใช้งานนะคะพี่ๆเปิดให้พี่ๆที่300บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10จะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ รายการที่11จะเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ ปี2503นะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ รายการต่อไปรายการที่12ค่ะ รายการที่12จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เปิดให้พี่ๆที่300บาทเช่นกันนะคะ รายการต่อไปรายการที่13ค่ะ รายการที่13เป็นหลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีนะคะ หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณีค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ300บาทเช่นกันนะคะรายการต่อไปรายการที่14ค่ะ รายการที่14จะเป็นหลวงปู่ทองแดงนะคะ หลวงปู่ทองแดงวัดก่อหนองว่านะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ รายการต่อไปรายการที่15ค่ะ รายการที่15จะเป็นหลวงปู่แพ้วนะคะ หลวงปู่แพ้ววัดหนองพงนกนะคะ รายการต่อไปรายการที่16ค่ะ รายการที่16จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะเปิดให้พี่ๆที่300บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่17ค่ะ รายการที่17เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 จะเป็น พระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนกุมารทองสองหน้าเนื้อชินนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 จะเป็นพระผงหลวงพ่อคูณนะคะ พระผงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 รายการสุดท้ายค่ะ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่จือนะคะ เบี้ยแก้หลวงปู่จือค่ะ วัดกลางบางแก้วนะคะ 300 บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ